สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาท่านที่เกิดปีมะเส็งโดยอาจารย์อัญชุลีพรนะคะ การทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดปีมะเส็งหรือปีงูเล็ก เป็นธาตุไฟ อุปนิสัย เป็นคนใจร้อนรน อารมณ์รุนแรง โกรธง่าย โดยไม่มีเหตุผล มักมีทิฐิมานะ หยิ่งทรนงตัวเองมาก ชอบพูดจาโอ้อวด คุยโม้ ถือความมั่งมีความร่ำรวยของตน หรือของพี่น้องตน ให้คนอื่นๆฟัง ทำบุญกับใครมักจะทวงบุญคุณ และมีปมด้อย พลาดท่าเสียทีเพศตรงข้ามอยู่บ่อยๆ เป็นคนมีฝีมือในการทำงานการช่าง เป็นคนทำงานรวดเร็ว และร้อนรน เป็นคนเอาการเอางาน พูดจาไม่ระวังปาก บางครั้งอาจจะมีศัตรูเพราะปาก ถ้ามีความรู้น้อย จะมีนิสัยเป็นนักเลงอันธพาล หาเลี้ยงชีพในทางมิจฉาชีพ หรือในทางที่ผิดๆ หากได้รับการศึกษาดี จะเจริญก้าวหน้า มีเกียรติยศชื่อเสียงในวงสังคมทั่วไป ครั้นตอนเป็นเด็กๆจะลำบากมาก พอวัยกลางคนถึงวัยชราจะดีพอประมาณ มักจะโยกย้ายเปลี่ยนที่อยู่บ่อยๆ เกิดที่นี่แต่ไปได้ดีตั้งถิ่นฐานที่อื่นไกล ถ้าเป็นหญิง มักจะอาภัพคู่ครอง มักมากชู้หลายผัว มักหลงคารมผู้ชายง่ายๆ ถ้าเป็นชาย มักมีปมด้อยในชีวิต เป็นคนเจ้าชู้ มักผิดลูกเมียเขา ไม่มีศีลธรรม มักมากในเรื่องกามารมณ์ ถ้าเกิดเวลากลางคืนไม่ดี จะเหน็ดเหนื่อยในการทำงานหาเลี้ยงชีพ ถ้าเกิดเวลากลางวัน ดีมาก แต่มักจะมีคนมารังแก หรือนำความเดือดร้อนมาให้อยู่เสมอๆ ทำราชการดี มีพอกินพอใช้ปานกลาง ทำกิจการค้าขาย ดีปานกลางมีพอกินพอใช้ ทำไร่ทำสวนทำนา มีพอกินพอใช้เลี้ยงชีพไปวันๆ ต้นไม้ที่เป็นมงคลควรหามาปลูกคือ ต้นโพหรือต้นลัง สำหรับการทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดปีมะเส็ง ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ทางช่องเปิดกรุโหราศาสตร์ของเรา ขออวยพรให้ทุกๆท่าน ประสบความสุขความสำเร็จ ด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญ สาธุ อย่าลืมกดติดตามดูคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ